คุณโอครับคุณฐิติภัสร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณมนตรีคะสวัสดีท่านผู้ฟังค่ะ
ขอบคุณนะครับที่มาอัปเดตให้กับท่านผู้ฟังได้ฟัง ห้าหมื่น ตันเลยเหรอครับที่ไปเจอล่าสุดผมไม่ได้ไปด้วย
ล่าสุดที่เจอโดยการประเมินของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลร่วมกับสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัด ฉะเชิงเทราแล้วก็รวมถึงอบต.ในพื้นที่แปลงยาวนะคะประเมินเข้าค่าประเมินโดยโดยตัวเลขที่ถูกต้องแล้วก็คือ สี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบเก้า
อืม
ตันค่ะ
ครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน
สามร้อยเก้าสิบเก้าตัน
สามร้อยเก้าสิบเก้าตันนะครับ
ค่ะ
ก็ รถเที่ยวหนึ่งเนี่ยมันแม็กซิมัมของการขนส่งได้เนี่ยประมาณสักยี่สิบห้าตันนะเอาโดยหลักนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ ถ้าผมหารตัวเลขคร่าวๆเนี่ยเท่ากับมีการขนส่งสารเคมีทั้งอันนี้คิดถึงทั้งของเหลวและของแข็งนะของแข็งก็บรรดาพวกวัสดุอุปกรณ์เศษเหล็กนะฮะของเหลวคือกรณีของน้ำปนเปื้อนเนี่ยนะครับแต่ว่าคิดบนหลักการเดียวกันว่าเที่ยวหนึ่งมันยี่สิบห้าตันเนี่ยมัน
ค่ะ
สี่หมื่น เนี่ย สี่หมื่นเจ็ดพัน ตันเนี่ย มัน หนึ่งพันแปดร้อย กว่าเที่ยวเลยนะครับที่รถวิ่งเข้าวิ่งออกที่นั่น สิ่งที่เราเห็น
ใช่ค่ะ
สี่หมื่น กว่าตันเนี่ยมันมันจัดได้ว่าเป็นวัตถุอันตรายหรือยังครับคุณโอครับ
โดยหลักการของการคำนวณเนื่องจากว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเกิดเหตุเพลิงไหม้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ด้วย โดยท่านผอ.กองบริหารจัดการกากอุตสาหกรรมเนี่ยปีทั้งพื้นที่เนี่ยจะเป็นพื้นที่ในการปนเปื้อน
อืม
เป็นวัตถุอันตรายนะคะซึ่งถือว่าเป็นกากอุตสาหกรรมที่เป็นของเสียเข้าข่ายเป็นวัตถุอันตรายตามพรบวัตถุอันตรายค่ะ
ครับ ครับ พื้นที่เนี่ยอยู่ที่หมู่สิบเอ็ดนะฮะท่านผู้ฟังฮะอยู่ที่หมู่สิบเอ็ดตำบล หัวสำโรงนะครับอำเภอแปลงยาวฉะเชิงเทรา ตอนนี้จัดการยังไงกับพื้นที่ดังกล่าวครับ
ค่ะ เราทำเป็นสองกรณีด้วยกันค่ะหลังจากที่เราได้มีการประเมินในเรื่องของกากอุตสาหกรรมที่ตกค้างในพื้นที่แล้วเนี่ย ได้มีการ สั่งการจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะได้ให้ทางท่านอุตสาหกรรมจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ย มีการทำหนังสือติดตามทวงถามเกี่ยวกับเรื่องของความคืบหน้าในการดำเนินคดี
อืม
ของเดิมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เนี่ย
อืม
เดิมเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เนี่ย เจ้าหน้าที่สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดฉะเชิงเทราเมื่อสมัยนั้นพร้อมกับท่านผอ.บริหาร จัดการกากอุตสาหกรรมเนี่ยได้มีการไปร้องทุกข์กล่าวโทษที่สภ.แปลงยาว เป็นจำนวนกากอุตสาหกรรมทั้งสิ้นเนี่ย สามหมื่น ตันนะคะแล้วก็เข้าใจว่าขณะนี้เนี่ย
ครับ
คดี สามหมื่น ตันเนี่ยในปี หกห้า เนี่ยขณะนี้เนี่ยอยู่ที่อัยการแล้ว
อืม
ซึ่งท่านรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้สั่งการให้ท่านอุตสาหกรรมจังหวัดเนี่ยทำหนังสือติดตามทวงถามไปที่อัยการว่า เรื่องเนี่ยเมื่อเมื่อสักปี หกห้าล่วงมาเกือบสามปีแล้วเนี่ย
อืม
ความคืบหน้าไปถึงไหน
อืม
แล้วก็มีการตกหล่นในเรื่องของข้อมูลหลักฐานหรือต้องการที่จะ สอบปากคำเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดหรือเปล่านะคะก็จะมีการติดตามทวงถามในส่วนนั้น
ครับ
ส่วนที่เราพบเนี่ยหลังจากที่ เราแจ้งความไป สามหมื่น แต่จากการประเมินล่าสุดเนี่ย สี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ตันเนี่ยส่วนต่างทั้งที่เหลือเนี่ยก็จะให้ท่านอุตสาหกรรมจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ย ร้องทุกข์กล่าวโทษไปที่บก.ปทส
ครับ
นะคะเพื่อที่จะ เริ่มกระบวนการสืบสวนสอบสวนแล้วก็มีการขยายผลว่า ในการดำเนินการ มีการลักลอบฝังกากอุตสาหกรรมในพื้นที่เนี่ยมีบริษัทหรือมีบุคคลใดเข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่
อืม อืม
แล้วก็รวมถึงมีการสอบสวนในส่วนของเจ้าหน้าที่ด้วยเพราะว่าเมื่อปีหกห้าเนี่ยมีบันทึกหลักฐานในการร้องทุกข์กล่าวโทษไปที่สภ.เนี่ย สามหมื่น ตัน
ครับ
แต่ว่าเหตุใดทางอุตสาหกรรมจังหวัดท่านเดิมเนี่ย
อืม
ชื่อคุณสมชายเนี่ยมีการทำหนังสือรายงานท่านปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมว่าได้มีการกำจัดกากของเสียอุตสาหกรรมเนี่ยในพื้นที่ไปแล้ว สามพันหกร้อย กว่าตัน
อืม
ซึ่งจำนวนกากอุตสาหกรรมเนี่ยหายไปจากการที่ไปร้องทุกข์กล่าวโทษเมื่อปีหกห้านะคะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีสองส่วนในเรื่องของอุตสาหกรรมจังหวัดในการในการทำก็คือหนึ่งติดตามเรื่องเดิมไปที่อัยการสองเนี่ยมีการแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษไปที่บก.ปทส
อืม อืม ครับ ครับ
เมื่อบก.ปทสรวบรวมข้อมูลทั้งหมดแล้วเนี่ยจะส่งต่อให้ ดี เอส ไอ เพราะเนื่องจากว่ากากอุตสาหกรรมที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยมีปริมาณเกินห้าสิบตันดังนั้นเนี่ยจะเข้าข่ายเป็นคดีพิเศษนะคะก็จะนำสู่
อืม
การกระบวนการสอบสวนของกรมสอบสวนคดีพิเศษซึ่งวันนั้นเนี่ยทางท่านผู้กำกับ บก.ปทส ภาคสองที่ดูแลพื้นที่นั้นมาร่วมด้วยแล้วก็ทางท่านผอ.อังสุเกต
อืม ครับ อืม
ซึ่งเป็นตัวแทนจาก ดี เอส ไอ ก็มาร่วม ติดตามสถานการณ์ด้วยนะคะก็หลังจากที่ใช้รถแบ็คโฮขุดลงไปเนี่ยเพียงแค่หนึ่งเมตรก็พบแล้วว่ามันมีการ
อืมอืม
แอบลักลอบฝังกากอุตสาหกรรมเป็นถุงบิ๊กแบ็คเป็นถุงพลาสติกแล้วก็มีกลิ่นเหม็นทั้งพื้นที่เป็นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกลิ่นคล้ายๆเหมือนกลิ่นทินเนอร์กลิ่นน้ำมันเครื่องกลิ่นน้ำมันรถประมาณนั้นนะคะ
ครับ ครับความจริงมันคือที่ส่วนตัวเขาถูกไหมฮะมันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลเขาคนอาจจะสงสัยอ่ะก็ผมฝังไว้ในที่ของผมเองผมผมผิดกฎหมายอะไร
ค่ะ ค่ะ ต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าเนื่องจากว่าเรามีข้อสงสัยเพราะว่ามีหลักฐานความเชื่อมโยงระหว่างเจ้าของที่ดิน มีคุณพ่อเนี่ย เป็นผู้บริหารแล้วก็เป็นเจ้าของบริษัทรีไซเคิลแห่งหนึ่งที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะแล้วก็พบความเชื่อมโยงในเรื่องของ
อืม อืม อืม
บริษัทรีไซเคิลหนึ่งแห่ง
ครับ
ที่ ผู้บริหารเนี่ยเคยถูกศาลตัดสินจำคุกแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาในคุกนะคะ
อืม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 
ซึ่งทีมทนายความเนี่ยเป็นทีมเดียวกันแล้วก็มีความเชื่อมโยงแล้วก็มีข้อสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นพื้นที่ที่ นำกากอุตสาหกรรมเนี่ยมาทิ้งโดยมีความมีความตั้งใจและมีเจตนาในการที่จะเอากากอุตสาหกรรมที่ตัวเองเปิดบริษัทแล้วเนี่ย
อืมอืม ครับ
แทนที่จะเอาไปกำจัดให้ถูกต้องตามหลักวิชาการและตามหลักสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ยแต่ปรากฏว่าไม่ได้เอาไปกำจัดแต่กลับเอามาฝังในที่ดินของตัวเองนะคะซึ่งอันนี้ถือว่าทำไม่ได้โดยเด็ดขาดแล้วนอกจากที่จะทำไม่ถูกต้องตามประกาศกระทรวงอุตสาหกรรมแล้วเนี่ยยังสร้างมลพิษแล้วก็ทำลายสิ่งแวดล้อม
อืม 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 อืม
ซึ่งสร้างผลกระทบอย่างรุนแรงให้กับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นั้นด้วยนะคะ
ครับ
ทีนี้จะขออนุญาตกล่าวเพิ่มเติมเนื่องจากว่าในส่วนของสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยมีการดำเนินการในสองส่วนแต่ในส่วนของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยนอกจากจะสั่งให้มีการดำเนินคดีอย่างเข้มข้นแล้วเนี่ย
อืม
ยังมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าเหตุใดเจ้าหน้าที่สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดฉะเชิงเทราถึงได้มีหนังสือนำเรียนท่านปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมเมื่อช่วงปีหกเจ็ดว่ามีการกำจัดกากอุตสาหกรรมไปเพียง สามพันหกร้อย กว่าตันซึ่งทำให้กากอุตสาหกรรมเนี่ยติดค้างอยู่ในพื้นที่อีก
ครับ
สองหมื่น กว่าตันทำไมถึงไม่มีการกำจัดให้ถูกต้องนะคะตามที่ได้ไปแจ้งความไว้เรื่องนี้ท่านสั่งให้มีการตรวจสอบภายใน
อืม อืม
ภายใน เจ็ดถึงสิบสี่ วันต้องมีการตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็หากข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรแล้วเนี่ยก็จะมีการนำไปสู่การตั้งคณะกรรมการตรวจสอบแล้วก็รวมถึงอาจจะต้องมีการรวบรวมข้อมูลทั้งหมดทั้งหมดนะคะส่งให้กับหน่วยงานอื่นที่มาตรวจสอบเช่นปปทหรือปปชด้วยค่ะ
อืม ครับ อืม ครับผมขออนุญาตสรุปตัวเลขให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังพร้อมๆกันครับคุณคุณโอครับก็คือมีการไปพบราวเอ่อเอาว่าปีหกห้าเนาะที่ที่เป็นพบที่จริงน่าจะดูจากภาพดาวเทียมน่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงไปก่อนหน้านั้นแหละแต่เอาละมันมีภาพและข้อมูลที่ชัดเจนว่าเกิดไฟไหม้เมื่อปีหกห้าเนาะแล้วก็มีการแจ้ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขณะนั้นก็พบอยู่ประมาณสัก สามหมื่น ตันซึ่งตัวเลข สามหมื่น
ค่ะ
ตันเนี่ยมันมีตัวเลขของราชการรองรับคือมีการไปแจ้งความเอาผิด ในกับผู้ครอบครองเนี่ยตัวเลขที่ สามหมื่น ตันแต่พอตัวเลขที่ทางราชการ
ค่ะ
ก็คือสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดฉะเชิงเทราแจ้งว่าได้ได้ได้ให้ผู้ประกอบการก็คือเจ้าของที่ดินเนี่ยเอาไปกำจัดแล้วนะกำจัดเรียบร้อยแล้วก็คือ
ค่ะ
สามพัน
ค่ะ
ตันซึ่งมันแตกต่างกันมากระหว่าง สามหมื่น ที่แจ้งความดำเนินคดีกับ สามพัน ที่ แจ้งว่าเอาไปกำจัดแล้วไอ้ตัวนี้ใช่ไหมฮะที่มาต้องต้องตั้งกรรมการสอบข้าราชการด้วยว่าเอ๊ะสามหมื่นกับ
ถูกต้องค่ะ
สามพัน มันต่างกันแล้วอีก สองหมื่น กว่ามันหายไปไหนข้าราชการ
ถูกต้องค่ะ
ทำไมจึงรายงานเท่านี้ถูกไหมฮะ
ถูกต้องค่ะอันนี้ถือว่าเป็นความผิดอันใหญ่หลวงเพราะอะไรเพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าเราปล่อยปละละเลยเราไม่ขุดคุยเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วไม่มีการ
อืม
ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วไม่มีการ ลงโทษกับคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในกระบวนการนี้เนี่ยท่านทราบไหมคะว่ากากอุตสาหกรรมเนี่ยเมื่อวันก่อนเนี่ยท่านรัฐมนตรีได้สอบถามท่านผอ.บริหารจัดการกากอุตสาหกรรมเนี่ย
ครับ
การส่งกำจัดบำบัดกากอุตสาหกรรมในพื้นที่โดยคร่าวๆประมาณเนี่ยตันละ หนึ่งหมื่น บาทนั่นหมายความว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราพบ
อืม
กากอุตสาหกรรมในพื้นที่ห้า สี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบเก้าตันท่านคูณไป
อืม
หนึ่งหมื่นบาทเนี่ย
คูณหมื่น
เท่ากับว่าเราต้องใช้เงินเนี่ยประมาณเกือบห้าร้อยล้านในการที่จะไปส่งกำจัดบำบัดหากเราไม่สามารถที่จะ ตามตัวของตัวเจ้าของได้เนี่ย
ครับ
เราจะต้องใช้เงินภาษีของประชาชนไปกำจัดอันนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องอย่างรุนแรงนะคะ
อืมอืมอืม
ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องดำเนินคดีในส่วนของเจ้าของแล้วก็ขยายผลไปยัง
ครับ
ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการที่เอากากอุตสาหกรรมเนี่ยมาลักลอบฝังกลบในพื้นที่นะคะโดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นพื้นที่ของตัวเองเนี่ยยิ่งก็ต้องมีการกำจัดด้วยโดยในปี
อืม
หกห้า จนถึง หกเจ็ด เนี่ยทางเจ้าของที่ดินเนี่ยก็รับทราบว่าตัวเองเนี่ยมีกากอุตสาหกรรมในพื้นที่
ครับ
แล้วก็มีการเสนอแผนในการที่จะส่งกากอุตสาหกรรมเนี่ยไปกำจัดด้วยนะคะ
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็ได้เรียกเอกสารทั้งหมดมาเพื่อเอามาประกอบในการ
อืม อืม
รายงานท่านรัฐมนตรีเพื่อนำไปสู่การตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเราก็ยังพบข้อพิรุธอีกอันหนึ่งก็คือว่า
ครับ
ในขณะนั้นเนี่ยเมื่อกากอุตสาหกรรมในพื้นที่เนี่ยพบว่ามีการเกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ยทางท่านผอ.บริหารจัดการกากอุตสาหกรรมณขณะนั้นเนี่ยตีพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นกากอุตสาหกรรมที่ต้องส่งกำจัดเป็นถือว่าเป็นของเสียที่เป็นวัตถุอันตรายนะคะแต่ว่าตอนที่มีการทำรายงานในเรื่องของการส่งกำจัดกากเนี่ยมีการแบ่งกากอุตสาหกรรมออกเป็นสองประเภทก็คือเป็นแบบไม่อันตรายกับแบบอันตราย
ครับ อืม อืม อืม
ซึ่งวิธีการกำจัดหรือว่าการส่งกำจัดเนี่ย มันมีความแตกต่างกันนะคะทีนี้เราก็ต้องไปตรวจสอบว่า
อืม
ทำไมถึงมีการประเมินแบบนั้นหรืออนุญาตให้ทางเจ้าของที่ดินทำแบบนั้น
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งส่วนด้วยและในขณะเดียวกันเนี่ยจากการสอบถามเบื้องต้นที่มีการประชุมเนี่ยทางอุตสาหกรรมจังหวัดเนี่ยก็ได้มีการแจ้งว่า ให้ทั้งหมดสี่บริษัทมารับกำจัดกำจัดกากอุตสาหกรรมในช่วงปีหกหก หกเจ็ดนะคะ
อ่า
ปรากฏว่าหนึ่งในบริษัทที่รับกำจัดกากอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นบริษัทลูกหรือเป็นบริษัทเขาเรียกว่าเป็นบริษัทของคุณพ่อของเจ้าของที่ดิน
อืมอืม
ซึ่งอันเนี้ยก็ต้องก็ต้องไปตรวจสอบอีกว่าแล้วคุณได้เอาไปกำจัดจริงหรือไม่
จริงหรือเปล่าอืม
ใช่ค่ะแล้วก็เอาไปกำจัดถูกต้องตามหลักวิชาการหรือไม่หรือเพียงแค่ย้ายจากอีกที่หนึ่งไปฝังอีกที่หนึ่งอันนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบแต่ว่าอย่างที่เรียนค่ะว่าเหตุการณ์ล่วงเลยมาเกือบสามปีนะคะแต่ว่าด้วยด้วยความตั้งใจของท่านรัฐมนตรีเพื่อที่จะต้องมีการปฏิรูปอุตสาหกรรมจริงๆเราต้องไม่ปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย
อืม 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 ครับ อืม อืมอืมอืม
มันเป็นเรื่องของภาษีของประชาชนและเป็นเรื่องของความโปร่งใสในการทำงานและเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นของประชาชนฉะนั้นเนี่ยให้ยากแค่ไหนเนี่ยก็จะต้องขอความร่วมมือจากทางบกปตสแล้วก็
ครับ
ดี เอส ไอ เนี่ยให้สอบสอบสวนข้อเท็จจริงทั้งหมดแล้วก็มีการขยายผลค่ะ
ครับพิรุธค่อนข้างชัดนะนับตั้งแต่จากตัวเลขสามหมื่นกว่า มีการแจ้งความดำเนินคดีแต่ว่าแจ้งกำจัดจริงๆ สามพัน อันนี้พิรุธที่หนึ่งแล้วนะ
ค่ะ
พิรุธที่สองเอ่อผอ.กองกากเดิมเนี่ยก็บอกว่าทั้งหมดประมาณ
ค่ะ
สิบถึงสิบเอ็ด ไร่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นวัตถุอันตรายทั้งหมดนี่คือประเมินนะพอตอนหลังก็พบหลักฐานว่าอ้าว
ใช่ค่ะ
เป็นวัตถุอันตรายส่วนหนึ่งไม่อันตรายส่วนหนึ่งซึ่งค่ากำจัดหรือการหรือวิธีการกำจัดอันตรายกับไม่อันตรายเนี่ยแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
และพิรุธต่อมาก็บอกว่ากำจัดหมดแล้วนะ ไม่มีอะไรเหลือแล้วแต่พอมาขุดเนี่ยยังเหลือเหลืออีกบานตะไทยเลยอันนี้คือสิ่งที่เห็นคำถามถัดมาคำถามสำคัญนะคุณโอฮะเอ๊ะมันก็ไม่น่าจะสลับซับซ้อนนะในแง่ของการดำเนินคดีกับผู้ครอบครองเจ้าของที่ก็ยอมรับของกลางก็เห็นอยู่แล้วมันก็ฝังอยู่อย่างนั้นแต่สำนวนคดีกรณีของการเอาผิด
ถูกต้องค่ะ
ยังค้างอยู่ที่ เอ่อ เข้าใจว่าชั้นอัยการนะฮะพ้นมือพนักงานสอบสวนไปแล้ว อันนี้คือจำนวนจำนวน สามหมื่น แรกนะฮะ ไม่ไม่นับกับส่วนที่สอง อันนี้ทางกระทรวงก็จะทำไงฮะ ขยับไปหาดูสำนวนเหรอฮะ อาขาดตกอะไรอยู่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ทำไมมันค้าง
ค่ะ
มันไม่น่าจะซับซ้อนอย่างนั้นหรือเปล่า
ใช่ค่ะจริงๆแล้วเรื่องไม่ซับซ้อนเลยเพราะว่าทางตัวเจ้าของที่ดินเองเนี่ยก็มีการเสนอแผนในการกำจัดกากอุตสาหกรรมมาด้วย
ก็เท่ากับสารภาพไปแล้วนะ
ดังนั้นเนี่ย
ถ้าเสนอแผนเท่ากับยอมรับว่าตัวเองมีแล้วก็มีแผนที่จะจะมีแผนที่จะส่งออกไปกำจัดแล้วนะ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะทีนี้เดี๋ยวจะให้ทางท่านอุตสาหกรรมจังหวัดฉะเชิงเทราท่านใหม่เนี่ยทำหนังสือสอบถามไปที่อัยการเลยว่าเรื่องค้างอยู่ตรงไหนต้องการข้อมูลหลักฐานอะไรเพิ่มเติมเพราะว่า
ครับ ครับ
ในส่วนของ ทีมชุดตรวจการสุดซอยเนี่ยก็ได้มีการเรียกเอกสารมาพอสมควรแล้วนะคะก็
ครับ
พร้อมที่จะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดให้กับท่านอัยการแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าติดในเรื่องของการสอบสวนปากคำตัวของเจ้าหน้าที่เองเนี่ยทางอุตสาหกรรมจังหวัดเข้าใจว่าท่านใหม่เนี่ยแล้วก็พร้อมกับเจ้าหน้าที่ชุดใหม่เนี่ยพร้อมที่จะให้ความร่วมมือในการที่จะไปสอบปากคำอยู่แล้วนะคะเพราะเข้าใจว่าตัวของท่านเดิมเนี่ยที่อยู่ที่เป็นหัวหน้างานในการเข้าไปติดตามในเรื่องของการจัดการกากอุตสาหกรรมเนี่ยเพิ่งถูก
ครับ ครับ
โยกย้ายไปอยู่ที่จังหวัดราชบุรีได้สักประมาณ
อืม อืม
สามสี่ เดือนที่ผ่านมา
อืมอืม
ก็ก็ไม่แน่ใจว่าด้วยเพราะด้วยเหตุอะไรถึงทำให้การดำเนินคดีเป็นไปอย่างล่าช้าแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้จะเร่งรัดการดำเนินคดีให้เป็นไปอย่างเข้มข้นแล้วก็ต้องตรงไปตรงมาแล้วก็ให้เร็วที่สุดค่ะ
ครับ ครับ คุณโอครับ เราเจอปรากฏการณ์แบบนี้เยอะไหม นอกจากที่ฉะเชิงเทราแปลงยาว พฤติกรรมของการลักลอบฝังไว้จะที่ของตัวเองก็ตาม หรือเอาไปแอบทิ้งที่อื่นก็ตาม ในระยะ เจ็ดแปด เดือนที่ทีมสุดซอยไล่ตรวจมาเนี่ยฮะ
ตอนนี้เราเริ่มเห็นพฤติกรรม ในเรื่องของบริษัทรับกำจัดกากอุตสาหกรรมโดยเฉพาะ เป็นบริษัทที่มีรถบริการขนส่งกากอุตสาหกรรม
อืม
ล่าสุดเนี่ยที่ออกไปที่จังหวัดชลบุรี
อืม
ได้เบาะแสเกี่ยวกับเรื่องของการกำจัดกากอุตสาหกรรมโดยเฉพาะโรงงานของชาวไต้หวัน
ครับ
ที่มักจะนำเศษสายไฟเนี่ยเข้ามาคัดแยกแล้วก็บดย่อย
อืม
อพอเป็นเศษพลาสติกเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปสร้างมูลค่าอื่นได้แล้วเนี่ยเขาจะต้องส่งกำจัดเนี่ยปรากฏว่า
อืม
ลองสอบถามที่ชลบุรีล่าสุดที่ไปเนี่ยชื่อบริษัทผู้ฉีนะคะเขาก็ให้การว่าจะมีบริษัทรถกำจัดพวกเอากากอุตสาหกรรมเนี่ยไปทิ้งเนี่ยมาติดต่อตามโรงงานว่าเขาเนี่ยพร้อมที่จะเอาพวกขยะพวกนี้ไปทิ้งให้
ครับ ครับ
แต่วิธีการขนเขาเขาจะมาตอนช่วงประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งเป็นรถขนส่งมาจากปราจีนบุรีนะคะเป็นของถ้าสืบเนี่ยเข้าใจว่ามีความเชื่อมโยงกับนักการเมืองท้องถิ่นที่จังหวัดปราจีนบุรีด้วย
อืม อืม อืม
แล้วก็เปิดบริษัทรับขนส่ง
อืม
อ่าเป็นขนส่งกากอุตสาหกรรมนะคะรับจากปราจีนบุรีเนี่ย
ครับ
เข้าใจว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีการคีย์ข้อมูลออกจากโรงงานด้วยไม่ได้มีข้อมูลไม่ได้มีการคีย์ข้อมูลในเรื่องของการส่งกำจัดกากอุตสาหกรรมเพราะเนื่องจากว่า
อืม อืม
สิ่งที่เขานำเข้ามาเนี่ยมันผิดกฎหมายแต่แรก
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันผิดกฎหมายเนี่ยการที่จะส่งกำจัดกากอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะไม่มีทางที่จะต้องเข้าไปในระบบแน่นอนเพราะกลัวว่าเจ้าหน้าที่จะจับได้ว่าตัวเองเนี่ยนำลักลอบนำเข้าเศษสายไฟเข้ามาคัดแยกถูกต้องไหมคะ
อืม ครับ อืม
ฉะนั้นตอนนี้เราเริ่มเห็นเค้าลางในเรื่องของรถที่มีการส่งกำจัด
อืม
หรืออย่างเมื่อวานล่าสุดเนี่ยออกไปที่จังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ย
ครับ
ก็พบอีกโรงงานหนึ่งซึ่งเป็นโรงงานที่เป็นมีการซื้อกิจการต่อจากบริษัทเทพรุ่งโรจน์
อืม
ขายต่อให้กับชาวจีนมูลค่าสามสิบล้านนะคะ ชื่อเจิ้งซินนะคะซึ่งอันเนี้ยก็แปลกอีกเหมือนกันก็คือว่าก่อนที่เขาจะซื้อต่อจากเทพรุ่งโรจน์เนี่ยเขาซื้อต่อจากบริษัทรถขนส่งรีไซเคิลนะคะเป็นรับกำจัดกากของเสียอุตสาหกรรมเนี่ยแต่ว่าไม่แน่ใจว่ามีโรงงานในการกำจัดกากอุตสาหกรรมหรือไม่ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เรากำลังจะโฟกัสในเรื่องของรถบรรทุกที่มีการรับกำจัดกากอุตสาหกรรมว่าได้ส่งไปที่ไหน
อืม อืม ครับ อืม
หรือแอบไปลักลอบฝังกลบหรือแอบไปทิ้งตามป่า
ครับ
ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดที่ทางข่าวสามมิติเนี่ยหรือว่าพี่มนตรีเนี่ยได้ลงพื้นที่เนี่ยจะเห็นว่าตอนนี้มีการลักลอบทิ้งพวกเศษสายไฟเนี่ย
อืม
ฉะเชิงเทราเนี่ยหลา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 ยหมู่บ้านหลายตำบลหลายอำเภอมากนะคะ
ครับ ครับ อืม
แล้วก็มีที่ชลบุรีด้วยฉะนั้นเนี่ยก็ก็จะมีการขยายผลไปยังบริษัทรถขนส่งเหล่านี้ด้วยนะคะว่าถือว่าอาจจะเป็นหนึ่งในตัวการในการลักลอบเอากากอุตสาหกรรมไปทิ้งในป่าหรือมีการฝังกลบค่ะ
ครับ อืม อืม ช่องว่างที่เราเห็นนะฮะคุณโอฮะมันเป็นที่ช่องว่างระบบไหมหรือเป็นช่องว่างที่พฤติกรรมของคนหรือระบบเป็นยังไงกรณีที่ทำทำอย่างถูกต้องเนี่ยถ้าของเข้ามาถูกต้องคุณก็สามารถส่งของเอาไปกำจัดอย่างถูกต้องคุณเรียนท่านผู้ฟังว่าโรงงานที่รีไซเคิลเนี่ยโดยหลัก ที่เคร่งครัดเนี่ยคุณจะเอาของออกไปส่งโรงงานไหนเนี่ยมันจะมีระบบกำกับดูแลเนาะผมจะส่งไปให้โรงงานที่อยู่ราชบุรีอย่างเงี้ยครับผมต้องระบุปลายทางแล้วก็ใครเป็นคนมารับเนี่ยต้องระบุปลายทางแบบนั้นอันนั้นคือระบบที่ถูกต้องแต่ว่ากรณีอย่างที่คุณโอพูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ยของที่เอามาหมายถึงวัตถุดิบที่จะมารีไซเคิลเนี่ยก็ไม่ถูกต้อง เนาะแล้วก็เอาไปก็ไม่ถูกต้องคำถามคือเอ๊ะระบบกำกับดูแลของเรามันมันเป็นยังไงฮะที่คุณโอหรือว่าระระบบได้ไหมหรือว่าพฤติกรรมของผู้ประกอบการเองที่มันที่มันหาช่องโหว่
ค่ะ คือจริงๆแล้วต้องเรียนอย่างนี้ค่ะเมื่อเมื่อต้นทางมาไม่ถูกหมายถึงวัตถุดิบที่มีการลักลอบนำเข้ามาในภายในประเทศเนี่ยมันไม่ถูก
อืมอืมอืม ครับ
ฉะนั้นเนี่ยตลอดทางก็จะไม่มีทางถูกเลย
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเร่งรัดในการดำเนินการก็คือในเรื่องของการประสานงานกับกรมศุลกากร
อืม
ในการที่จะขอความร่วมมือในการที่จะ
ครับ
ตรวจสอบในเรื่องของการนำเข้าเช่น mix metal
ครับ
อย่างโรงงานล่าสุดที่ไปเนี่ยฟู่ฉีเนี่ย
อืม
สำแดงเอาเอาใบ ดี แอล มาสำแดงให้เจ้าหน้าที่ดูเนี่ยปรากฏว่านำเข้าเป็น mix metal หมดเลยแต่ว่าในโรงงานเนี่ยเราไม่เจอ
ครับ
mix metal เลยค่ะเราเจอแต่เศษสายไฟ
อืม อืม
อันเนี้ยถือว่าเป็นการสำแดงเท็จด้วยมันผ่านตาเจ้าหน้าที่เข้ามาได้อย่างไรนะคะอันที่หนึ่ง
ครับ ครับอืม
อันที่สองเนี่ย เราก็ต้องยอมรับว่าพรบกากอุตสาหกรรมฉบับใหม่ที่ท่านรัฐมนตรีเนี่ยกำลังจะเร่งรัดที่จะเข้าสู่สภาเนี่ย เรื่องของรถในการที่จะส่งกำจัดกากอุตสาหกรรมเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยรถที่มีการส่งกำจัดกากอุตสาหกรรมไม่ได้ขึ้นตรงกับกรมโรงงานอุตสาหกรรม
ครับ
นะคะ จะขึ้นตรงกับกรมขนส่งทางบก
อืม
มีเฉพาะรถวอแปดเท่านั้นที่ทางกรมโรงงานต้องมาขึ้นทะเบียนกับกรมโรงงานอุตสาหกรรมฉะนั้นเนี่ยเราคงจะต้องมีการ
อืมอืม ครับ
ในเรื่องของรถที่ส่งกำจัดกากอุตสาหกรรมเนี่ยก็ต้องทำให้ถูกต้องด้วย
อืม อืมอืม
การคีย์ระบบก็ต้องทำให้ถูกต้องด้วยนะคะแต่อย่างที่เรียนว่าพอต้นทางไม่ถูกปลายทางก็ไม่มีทางถูกแน่นอนฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำคือเราจะต้องยกระดับความเข้มข้นในการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงาน
ครับ อืม ครับ
เราจะปฏิเสธความรับผิดชอบหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งจะรับปฏิเสธความรับผิดชอบของตัวเองไม่ได้เพราะไม่อย่างนั้นแล้วจะไม่เกิดความร่วมมือในการที่จะบังคับใช้กฎหมายร่วมกัน
อืมอืม อืม
ทุกทุกกฎหมายเนี่ยมีช่องโหว่ในการเชื่อมต่อเป็นเป็นแกประหว่างหน่วยงานกับหน่วยงานเขาก็ใช้โอกาสนี้ในการที่จะ
ครับ
กระทำความผิด นะคะอันนี้ก็ต้องต้องเราก็ต้องพยายามที่จะ
อืม
ปฏิรูปตัวเองให้ทันรู้ทันกับผู้ประกอบการด้วยเพราะวันนี้ผู้ประกอบการเนี่ยรู้มากกว่าเจ้าหน้าที่ด้วยซ้ำเจ้าหน้าที่ปฏิบัติตามตามตามเช้าเย็นคือเขาเรียกว่าปฏิบัติตามรูทีนเนี่ยเราไม่ได้ปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยที่เปลี่ยนไป
เออครับ ครับ อืมอืม ครับ อืม
โดยเฉพาะทุนต่างชาติที่ตอนนี้เข้ามาใช้ประเทศไทยเป็นฐานในการคัดแยก
ครับ ครับ
ขยะนะคะอุตสาหกรรมเนี่ย
ครับ อืม
ใช้ช่องว่างนี้ในการที่จะปฏิเขาเรียกว่าในการที่จะประกอบธุรกิจของตัวเองเนี่ยให้ได้กำไรสูงสุด
อืม ครับ ครับ
แต่เจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็ต้องปฏิรูปตัวเองด้วยต้องรู้ให้เท่าทันเขาด้วยแล้วก็ต้องมีการแสวงหาความร่วมมือระหว่างหน่วยงานด้วยค่ะ
อืมอืมอืม ครับผมโอ้ครบถ้วนนะครับคุณโอครับเวลาหมดพอดีเลยก็ถือว่าได้ประเด็นที่ครบถ้วนผมรู้ฮะว่าทำคือผมรู้ประเด็นว่าทำไมอะไรนะผมเชื่อว่าทุกฝั่งก็รู้ว่าเพราะอะไรผู้ประกอบการเหล่านี้จึงรู้ข้อเท็จจริงก็เพราะว่าอาจจะมีเจ้าหน้าที่บางคนเขาเรียกว่าอาจจะลาออกหรือเกษียณไปก็ตามแต่ถึงที่สุดก็กลายมาเป็นที่ปรึกษาหรือทำงานกับบริษัทเหล่านั้นนั่นเองอันนี้ปัจจัยหนึ่งที่เราเห็นซึ่งคุณโอคงเห็นแต่ว่าเวลาหมดแล้วเราคงได้มีโอกาสพูดคุยกันใหม่ในคราวหน้าวันนี้ถือว่าครบถ้วนได้ทั้งสถานการณ์ที่เป็นอยู่และแนวทางปฏิบัตินะครับคุณโอครับขอบพระคุณครับ
ได้ ขอบคุณพี่มนตรีและท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ครับเวลาหมดแล้วครับผมลาท่านผู้ฟังไปพร้อมกับคุณโอนะครับหัวหน้าชุดสุดซอยพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับ